ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมในเกม Wuthering Waves คลิปนี้เราก็จะมาสรุปไลฟ์แพทช์ สองจุดหก ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจและก็มีอะไรที่สำคัญที่เราควรจะต้องรู้กันบ้าง แต่ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการเริ่มดูคลิปกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำการใส่โค้ดกันสักหน่อยละกันนะ วิธีการใส่โค้ดเนี่ยก็เราทำการเปิดหน้าเมนูหน้านี้ขึ้นมา ไปที่รูปฟันเฟืองด้านล่างตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่รูปประแจนะ แล้วก็กดเข้าไปที่คำว่า redeem ตรงนี้นะครับผมแล้วก็นำโค้ดที่ผมจะทิ้งเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับผมมาใส่ได้เลยมีทั้งหมด สาม โค้ดนะครับโค้ดละ ร้อย เพชรนะพอเราใส่โค้ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยโค้ดมันก็จะเข้าไปที่กล่องจดหมายของเรานะครับอย่าลืมมาทำการใส่โค้ดก่อนที่จะดูคลิปนี้กันต่อด้วยล่ะส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves ที่ถูกกว่าเติมเอง แล้วก็สามารถเติมได้ทั้ง ยู ไอ ดี และก็ ไอ ดี Pass รวมถึงใส่โค้ด โน สิบ เนี่ยก็จะได้ส่วนลดพิเศษจากร้านด้วย ผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Wisdom Top Up เติมผ่านร้านนี้ปลอดภัยการันตีไม่โดน refund อย่างแน่นอน เพราะว่าทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Wisdom Top Up หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ wisdom top up dot com ก็ได้ แต่ถ้าใครสะดวกติดต่อผ่านไลน์เนี่ยก็สามารถแอดไลน์ Wisdom Top Up ได้นะครับ มีแอดด้วยนะ แต่ถ้าจะเอาง่ายกว่านั้นอีกเนี่ยก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยอ่ะทีนี้แล้วก็มาดูคลิปสรุปไลฟ์แพทช์ สองจุดเจ็ด กันต่อเลยดีกว่านะครับเผื่อว่าใครสงสัยว่าแพทช์ สองจุดเจ็ด มันจะมาวันไหนมันก็จะมาในวันที่ เก้า เดือนตุลาหรือว่า เก้า เดือนหน้านะครับในแพทหน้าเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องใหม่มา สอง บทอีกแล้วนะ ซึ่งในบทแรกน่าจะเป็นบทที่เดือดมากๆเพราะเราเนี่ยจะได้มีการรวมพลังกับตัวละครที่เราได้เจอใน map ลากูน่าเซติมอนนะครับผมแต่ฉากรวมตัวกันเนี่ยผมสังเกตเห็นไปว่ามีตัวละครตัวหนึ่งหายไป นั่นก็คือคาเทเทียนะครับก็ไม่รู้ว่าคาเทเทียเนี่ยหายไปไหน แต่ผมก็ได้เห็น spoil จาก leak แล้วนะครับผมว่าคาเทเทียเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะ แถมที่พีคกว่านั้นเนี่ยก็จะมีบทของตัวละครสกาด้วยนะครับที่ใครหลายๆ คนน่าจะชอบกันและก็ร้อยตัวละครตัวนี้เนี่ยมาลงตู้แต่ก็ไม่ยอมลงตู้สักทีแล้วก็จะมีหนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับก็คือเราจะได้เห็นน้องพะโลเนี่ยโผล่มาด้วยไม่รู้ว่าโผล่มาในช่วงเวลาปัจจุบันหรือว่าเป็นการนึกย้อนไปถึงอดีตนะ ก็เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องของแพทช์ สองจุดเจ็ด เนี่ยมันน่าสนใจมากๆเลย แน่นอนว่านอกจากเนื้อเรื่องใหม่ สอง บทแล้วนะครับในแพทหน้า สองจุดเจ็ด เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ map ใหม่ด้วยให้เราไปทำการสำรวจหาเพชรอะไรต่างๆ พวกนี้นะ ส่วนความสวยงามเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดถึงอะไรมากมายนะครับพวกเกม Wuthering Waves เนี่ยแต่ละ map ใหม่ที่มาแต่ละทีนะครับมันก็ทำมาได้สวยงามเหลือเกิน ต่อไปเรามาดูกันที่ตัวละครที่จะเข้ามาในแพทช์ สองจุดเจ็ด กันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ครึ่งแรกตัวละครตัวใหม่ที่จะเข้ามานั่นก็คือ Galbrena Galbrena เนี่ยก็จะมาเป็นตัวละครธาตุไฟใช้อาวุธเป็นปืนนะครับผมและในเกมเนี่ยก็จะถือเป็นปืนคู่ด้วยแต่สิ่งที่น่าสนใจจริงๆนะครับนอกจากตัวละคร Galbrena แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นตู้ rate up ตัวละครสี่ดาวนะครับที่จะมีทั้งสารหัวมอร์ติฟี่แล้วก็ลูมินะครับแต่ว่าสองตัวที่น่าสนใจเนี่ยก็จะเป็นสารหัวกับมอร์ติฟี่นะครับใครที่ยังเก็บไม่ได้ ซี หก เนี่ยแนะนำให้ไปเก็บนะครับเพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยเป็นสี่ดาวที่โกงที่สุดในเกมแล้วส่วนตัวละคร rerun ในครึ่งแรกเนี่ยก็จะเป็นน้องหมาน้อยลูป้าของเรานั่นเองนะครับใครที่ทีมไฟยังไม่ครบสมบูรณ์แบบยังขาดตัวละครคอหลักอย่างลูป้าไปเนี่ยโอกาสมาถึงแล้วแนะนำว่าห้ามพลาดเลยส่วนตู้ครึ่งหลังเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวละครใหม่หนึ่งตัวแล้วก็ตัว rerun หนึ่งตัวนะครับซึ่งตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาในครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่าง Qiuyuan เป็นตัวละครผู้ชายนะครับที่หาได้ยากมากๆของเกม Wuthering Waves สำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะมาเป็นธาตุลมแล้วก็จะใช้อาวุธหลักเป็นประเภทดาบเล็กส่วนตัวละครที่จะมา rerun ในครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างซานินั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมคิดว่าคนที่มาเล่นเกม Wuthering Waves น่าจะชอบกันหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมาเล่นเกม Wuthering Waves เพราะว่าตัวละครตัวนี้เลยด้วยนะเพราะงั้นโอกาสมาแล้วก็อย่าพลาดแล้วกันสำหรับซานิถ้าไม่สุ่มตอนนี้ก็รอ rerun อีกทีหนึ่งก็น่าจะนานเลยทีนี้ต่อไปเรามาดูกันในส่วนของอีเวนท์ที่น่าสนใจในแพทช์ สองจุดเจ็ด กันสักหน่อยละกันนะครับก็จะมีอยู่สองอีเวนท์ที่ผมค่อนข้างสนใจมากๆเริ่มที่อีเวนต์แรกนะครับจะเป็นอีเวนท์ที่เราจะได้เล่นเกมนี้ผ่านมุมมอง Bird Eye View หรือว่ามุมมองจากด้านบนนะโดยอาวุธที่เราติดตั้งให้ตัวละครเนี่ยมันจะทำการโจมตีเองนะครับหน้าที่หลักๆของเราเนี่ยนั่นก็คือการหลบนะครับผม damage จากมอนใน map นะหลบให้ได้จนกว่าเวลามันจะหมดลงนะครับส่วนของรางวัลของอีเวนต์นี้นะครับผมสิ่งที่เราจะได้กลับมาก็คือป้ายนะครับเป็นป้ายที่สวยมากๆจะมีการยืนรวมกันระหว่างโลเวอร์ยูโนเซียโคน่าแล้วก็ตัวละครใหม่อย่าง Galbrena นะเป็นป้ายที่สวยมากๆเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าอย่าพลาดอีเวนต์นี้ควรจะต้องมาเล่นส่วนอีเวนท์ที่สองที่ทำให้ผมสนใจในการอัปเดตของแพทช์ สองจุดเจ็ด เนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์ถ่ายรูปนั่นเองนะครับจะเป็นการถ่ายรูปตอนที่ตัวละครของเราเนี่ยโพสท่าสวยๆนะก็เป็นอีเวนท์ที่น่าจะสนุกสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพและก็ชอบแคปภาพทีนี้ต่อไปแล้วก็ไปดูกันในส่วนของระบบคุณภาพชีวิตที่จะได้มีการอัปเดตเพิ่มเข้ามาในแพทช์ สองจุดเจ็ด กันบ้างดีกว่าก็บอกได้เลยว่าแพทช์ สองจุดเจ็ด เนี่ยก็ยังคงจัดเต็มในส่วนของระบบคุณภาพชีวิตเหมือนเดิมเรามาเริ่มกันที่ระบบแรกนะครับนั่นก็คือเมนูในการช่วยปั้นตัวละครหน้าเมนูตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถจิ้มไปเลยในในคลิกเดียวนะครับผมว่าของอัพบอสของตัวละครตัวนี้เนี่ยเราต้องไปตีบอสตัวไหนดันอัพ skill ต้องไปฟาร์มดันไหนนะครับผมดอกไม้ต้องไปหาจากที่ไหนนะ นอกจากการช่วยหาวัตถุดิบในการเลื่อนขั้นอัพ skill อะไรพวกนี้แล้วนะครับเราก็ยังสามารถดูการแนะนำได้ด้วยว่าตัวละครตัวนี้ควรจะต้องใช้อาวุธอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะ และก็ไม่ใช่เพียงแค่ตัวละครปัจจุบันจะสามารถทำได้นะครับเพราะว่าเราจะสามารถเลือก preview ในส่วนของตัวละครในอนาคตในการนำมาฟาร์มรอได้เหมือนกัน ตรงนี้ผมชอบมากๆ และผมก็คิดว่าหลายคนน่าจะชอบในการอัปเดตตรงนี้มากๆเรื่องต่อไปที่ตัวเกมได้มีการเพิ่มเข้ามานะครับก็จะอยู่ในเมนูแกลเลอรี่นะครับผมจะมีการเพิ่มหน้า monster ที่เราเนี่ยเคยไปต่อสู้หรือว่าเคยไปเจอมานะ พวกมอนต่างๆนะครับที่เราเคยไปเจอมาเนี่ยมันก็จะมาโชว์ที่หน้าตรงนี้ ระบบต่อไปที่ตัวเกมได้เพิ่มเข้ามาแล้วก็ผมชอบมากๆเหมือนกับระบบในการช่วยปั้นตัวละครเนี่ยก็จะเป็นปุ่มการเพิ่ม shortcut ให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงหน้าการรีออฟหลักของ Echo ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น จากปกติเราต้องเสียเวลาในการเข้าไปที่ Data Bank ก่อน ถึงจะสามารถทำการเปิดหน้ารีออฟหลักได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะสามารถทำการรีออฟหลักได้ที่หน้าตีบวกเลยนะครับมันจะมีเมนูใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะ ก็ช่วยเราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาในการกดกลับไปกลับมานะครับตรงนี้ผมชอบมากๆ และสายตีบวก Echo หลายๆ คนก็น่าจะถูกใจเหมือนผมต่อไปเรื่องที่สี่นะครับผมก็จะเป็นระบบที่เราจะสามารถกดเข้าไปดูเนื้อหาใน quest หลักที่ผ่านมาได้นะครับผมว่าเนื้อหาใน quest หลักที่ผ่านๆมาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับผมสามารถกดย้อนกลับไปดูได้ ตรงนี้สายเนื้อเรื่องน่าจะชอบนะ ต่อไปเรื่องที่ห้านะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำให้เมนูหน้า quest นะครับหน้าอีเวนต์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ถาวรอีเวนต์จำกัดเวลาอะไรพวกนี้เนี่ยสามารถดูได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่าตัวเกมจะมีการแบ่งออกมาเป็นหมวดหมู่ให้เราเลยนะครับผมว่าอีเวนต์ไหนเป็นอีเวนต์จำกัดเวลาอีเวนต์ไหนเป็นอีเวนต์ถาวรอะไรพวกนี้นะครับซึ่งในหน้า map นะครับผมเวลาที่เรากด M เปิด map มาเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าไปเช็คได้เหมือนกันอันนี้ก็ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเราต้องทำ quest นี้ใน patch นี้ไหมไม่รู้ว่ามันจะอยู่ถาวรไหมถ้าระบบนี้เพิ่มเข้ามาก็ช่วยเราดูได้ว่าอีเวนต์ไหนมันอยู่ถาวรหรือว่าจำกัดเวลา ต่อไปเรื่องที่หกนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม skin ในที่ที่เราไว้ดูด Echo เข้ามาครับมันจะมี skin มาให้เราสามารถสวมใส่ได้แล้วในแพทช์ สองจุดเจ็ด ไปต่อกันที่เรื่องที่ เจ็ด กันนะครับสำหรับเรื่องที่เจ็ดเนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เรากดเข้าไปดูอาวุธนะครับในหน้าแกลเลอรี่เนี่ยอาวุธอันนั้นมันจะดูดีมากยิ่งขึ้นนะเผื่อว่าใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอาวุธที่เป็นดาบเนี่ยเราก็จะสามารถเห็นทั้งตัวดาบแล้วก็เห็นทั้งฝักดาบได้ หรือไม่ก็อาวุธไหนที่มันเป็นหมัดที่ปกติเราต้องใส่สองมือเนี่ยมันก็จะมีอาวุธหมัดอันนั้นนะครับผมโชว์มาสองอันนะ มันจะช่วยทำให้เรามีความฟินในการเลื่อนดูอาวุธมากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์ต่อ gameplay อะไรขนาดนั้น ต่อไปเรื่องที่แปดนะครับอันนี้ก็จะทำให้พวก skill ต่างๆนะครับผมที่มันจะส่งผลต่อใบไม้ต่อน้ำที่มันจะมีการเคลื่อนไหวเนี่ยทำได้สมจริงมากยิ่งขึ้นนะ เรื่องต่อไปนะครับนั่นก็คือการทำให้ระบบ global filter เนี่ยสามารถใช้งานได้ทุกแพลตฟอร์มแล้วนั่นเองนะครับก็ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ตอนนี้ยังมีแพลตฟอร์มไหนที่ยังไม่สามารถใช้ในส่วนของระบบการปรับภาพตรงนี้ได้บ้าง แต่หลังจากแพทช์ สองจุดเจ็ด เป็นต้นไปเราจะสามารถใช้งานได้ทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าเราจะเล่นจากทางไหนก็ตาม และเรื่องสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มระบบถนอมสายตาเข้ามานะครับก็จะอารมณ์ประมาณเราใส่แว่นกรองแสงสีฟ้าประมาณนั้นมั้งถ้าใช่ผมอธิบายแบบง่ายๆนะแต่ถ้าใครไม่รู้ว่าต้องปรับยังไงเนี่ยตัวเกมก็จะมี preset มาให้เราปรับอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้ระบบในการถนอมสายตาเนี่ยเราก็จะใช้ระบบ global filter ไม่ได้นะครับต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมาใช้งานเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปเกม Wuthering Waves คลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วกันนะครับ